ห้า หก เจ็ด ปีที่แล้ว ผมว่าเบียร์ยังไม่เท่าทุกวันเนี้ย
การขายเบียร์ในในประเทศที่มันโฆษณาไม่ได้อะ packaging สำคัญที่สุด การทำเบียร์ขึ้นมาตัวนึงมัน discuss กันเยอะมากๆครับกว่าจะออกมาเป็นเบียร์หนึ่งอันให้คนได้ดื่มเนี่ยความโปรเจกต์กันเละเทะไปหมด ส่องกระจกย้อนมองตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยอ่ะเราอยากเล่าเรื่องความเป็นไทยเข้าไปนิดนึง เราเลยผสมงานออกแบบขึ้นมา ผมเรียกว่าเป็นไทย modern เนาะมันมีกลิ่นของจิตรกรรมฝาผนังอยู่ข้างในด้วยในดีไซน์ครับมันซ่อนนู่นซ่อนนี่ไว้เต็มไปหมดเลย น่าจะได้เรื่องนั้นมากกว่าเพราะตอนนั้น passion มันแรงอ่ะ
ใช่ ผมว่าจริงๆจริงๆที่
เออ passion แรงมาก
drive อะมันคือ passion กับความสนุกล้วนๆเราไม่ได้เราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าถ้าโดนจับแล้วแม่งจะเป็นยังไง
อืม สวัสดีครับพวกผมจาก The Brewing Project นะครับผมบิวครับเป็น Art Director ครับดูแลเรื่อง Concept Design ดูแลเรื่องงานออกแบบฉลากแล้วก็ภาพรวมๆของงานออกแบบของโปรเจกต์นี้ครับ
ผมเบนครับก็ดูแลเรื่องสูตรเบียร์นะครับออกแบบสูตรเบียร์แล้วก็กระบวนการผลิตเบียร์แล้วก็ดีลกับทางโรงเบียร์ที่เป็น partner ครับแล้วก็ติดต่อซัพพลายเออร์เรื่องจัดหาวัตถุดิบ malt hop แล้วก็ยีสต์ครับ
ผมวินครับ ก็หลักๆ ก็ตอนนี้ดูเรื่องเกี่ยวกับ supply chain ก็ตั้งแต่เรื่องคิวในการต้มเบียร์เอ่อเรื่อง inventory รวมไปถึงการเคลื่อนย้ายของเบียร์ต่างๆครับ ว่าต้องเล่าย้อนไปถึงตัวบริษัทแม่ก่อนเนาะ
ใช่
คือจริงๆ พวกเราทำงานอยู่บริษัทนำเข้าคราฟต์เบียร์ชื่อบริษัทเบียร์วาน่าแล้วก็จุดเริ่มต้นผมว่าน่าจะประมาณช่วง สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ผมกับ co-founder ของเบียร์วาน่าก็คือไบรอันเราไปสอบกรรมการเบียร์ด้วยกันที่สิงคโปร์พอเราสอบผ่านแล้วก็รู้สึกเราอยากจัดงานประกวดที่มันเจ๋งๆที่ไทยนะครับเราก็เลยคุยกันว่าโอเค นอกจากที่มีกรรมการที่ได้รับ certificate มาช่วยตัดสินช่วยบอกคนต้มเบียร์ในไทยว่าเออเบียร์เขาควรจะพัฒนาจุดไหนแก้ไขยังไงอะไรเงี้ยเราก็คุยกันประมาณว่าแล้วอะไรที่มันดึงดูดเขาได้
อืม
เรารู้สึกว่าคนทำเบียร์ที่บ้านหรือ home brewer ทุกคนเนี่ยน่าจะมีความฝันเหมือนกันคือ อยากมีเบียร์ถูกกฎหมายของตัวเองสักครั้งในชีวิตในท้ายที่สุดมันก็ต้องมีคนที่ขายเนาะซึ่งพวกเราเองทำงานอยู่ที่เบียร์วาน่าตอนนั้นอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่า
ครบ loop มันครบ loop แล้วอืม
ครบแล้วเออจิ๊กซอว์มันครบแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์
ใช่
เรามองเรื่อง standard ของน้ำเบียร์อย่างแรกเลยเนาะผมว่าคราฟต์เบียร์มันยังเป็นของที่คนยังไม่เข้าใจกันเยอะผมผมเชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่เคยไม่เคยดื่มหรือไม่เคยสัมผัสมันด้วยซ้ำการที่ทำให้สินค้ามันมี standard อย่างแรกมันเพราะมันเป็น first impression ที่ดีสำหรับคนหน้าใหม่มากกว่า สมมุติว่าเจอเบียร์ที่ไม่ได้คุณภาพหรือหรือมันไม่ผ่านเกณฑ์อะไรบางอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่เขาต่อต้านหรือเขาไม่ไม่ได้ชอบหรือแบบเขาก็เบี่ยงไปอย่างอื่น เออทำไมจ่ายเงินตั้งแพงทำไมได้เบียร์ที่ไม่อร่อยนู่นนี่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งผมเลยคิดว่าการที่ set standard ให้กับ product เรา มันก็เป็นการเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนยกระดับคุณภาพ across the board ของของคราฟต์เบียร์ไทยแล้วกัน
ด้วยความที่background ทำงานในวงการคราฟต์เบียร์มาที่มันพอจะเห็นแล้วว่าเบียร์นอก
มันมีเทรนด์ยังไง
มันมีตลาดอะไรเทรนด์อะไรคนไทยชอบอะไรแบบนั้นแล้วอะไรที่มันยังขาดในตลาดที่ไทยนั้นส่วนใหญ่แล้ว story ของเบียร์แต่ละตัวเนี่ยสไตล์เบียร์มันจะเข้ามาเป็นอันดับแรกคนไทยชอบอธิบายเบียร์คำหนึ่งคำว่านุ่ม
นุ่ม
ซึ่งเราก็นั่งคุยกันว่าเบียร์นุ่มคืออะไรวะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะมันคือเบียร์ที่มี body ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ feel ที่หนาซึ่งจริงๆมันก็คือ character ของเบียร์สไตล์นี้เลยก็คือ Hefe Weizen ก็เลยพอกำหนดสไตล์เบียร์ได้ก่อน
อืม
โจทย์มันเลยไปแทนพี่บิวว่านุ่มมันไม่ได้
ฉลากมันจะลิงก์ยังไงเนาะอืม
อืม ใช่ การขายเบียร์ในในประเทศที่มันโฆษณาไม่ได้อะ packaging สำคัญที่สุด packaging ขายกระป๋องแรกขายขวดแรกขายแก้วแรกที่เหลือน้ำเบียร์ขายหมดเลยแก้วที่สองแก้วที่สามแก้วที่สี่แต่ว่ามันสำคัญมากๆตรงที่เราจะทำยังไงเขาเริ่มหยิบขึ้นมาดื่มอะไรเงี้ยก็เลยมองส่องกระจกย้อนมองตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยอ่ะเราอยากเล่าเรื่องความเป็นไทยเข้าไปนิดนึงเราเลยผสมงานออกแบบขึ้นมาเป็นผมผมเรียกว่าเป็นไทย modern เนาะมันมีมีกลิ่นของจิตรกรรมฝาผนังอยู่ข้างในด้วยในดีไซน์ครับมันซ่อนนู่นซ่อนนี่ไว้เต็มไปหมดเลยอย่างน้องแมววิลาอย่างเงี้ยครับเราใส่หมอนอิงเข้าไปหมอนอิงเนาะแล้วก็แมวเขาเขาก็นั่งท่าท่าอย่างเงี้ยแล้วก็มีปลาตะเพียนสานเราต้องการความอบอุ่นในฉลากเพราะงั้นตัวฉลากเองอ่ะมันควรจะเล่าเรื่องตรงไปกับน้ำเบียร์เวลาคนเห็นฉลากแล้วเขาพอจะเดาได้ว่าในน้ำเบียร์มันมีอะไรตาประจำยามเหรอเออตาประจำยามใช้เป็นตาพิทักษ์ปกป้องเขาจะติดไว้ตามเสาตามกำแพงตามประตูเราลดรูปเขาออกมาแล้วก็จับเอา element ที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากันได้มาใช้ก็คือดอก hop ที่เป็นส่วนประกอบในการทำเบียร์เนาะดอก hop เนี่ยเป็นช่อเขียวๆเป็นดอกเป็นสามเหลี่ยมแล้วเราก็ตัดตรงกลางอย่างเงี้ยแล้วมองกดจากข้างบนน่ะมันจะได้แฉกคล้ายๆตาประจำยามออกมาปัจจุบันเราทำงานกับ artist ที่เป็นคนไทย หกเจ็ด คนมี artist ฝรั่งเจ๋งๆเยอะมากเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับ artist ไทยเอ่อเด็กรุ่นใหม่ๆเจ๋งๆฝีมือดีเยอะมากมุมผมผมรู้สึกว่าเขาเป็นอาชีพที่ถูกมองข้ามมาตลอดเหมือนกันเราทำงานฝั่งศิลปะเหมือนกันเนาะก็อยากจะชูเรื่องนี้ขึ้นมาการได้ทำงานกับเด็กๆใหม่ๆ fresh fresh ไอเดียใหม่ๆจัดๆเนี่ยมันมันสนุกมากๆ
จริงๆเบียร์คราฟต์เบียร์แบรนด์ไทย
อืม
มันเริ่มน่าจับตามองแล้วมันเป็นผมว่ามันอาจจะเป็น image ในภาพรวมว่าแบบเออจริง ๆ แล้วเบียร์ที่คราฟต์เบียร์ที่ผลิตโดยคนไทยหรือในประเทศไทย มันน่าสนใจมันมีคุณภาพที่ดีนั่นน่าจะเป็นผลกระทบที่ผมรู้สึกว่า The Brewing Project ทำให้ community แล้ว
อืมแมวเยอะมากกว่าจะเป็นแมวอ้วนตัวเนี้ยครับก็เลยต้องเป็นแมวอ้วนๆที่เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบอยากหยุมมันจังเลยอ่ะมันเหมือนกันยังไงวะแมวกับเบียร์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีคนที่เข้าใจทุกวันนี้คนไม่ได้ไม่ได้เรียกชื่อแมวเอ้ยไม่ไม่ได้เรียกชื่อแมวเรียกเบียร์แมวกัน
อืม
ใช่ครับ